นะคะ ขอให้เจ้าของร้านเฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ
กินให้อิ่มเลยนะคะ
ต่อแถวยาวเหยียด แห่รับข้าวหมูแดง ร้านเจ๊ปุ๊แจกฟรีกว่า หนึ่งพัน จาน ร้านข้าวหมูแดงแม่ปุ๊ข้าวหมูแดงชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรี แจกข้าวหมูแดงให้กับชาวบ้านในพื้นที่และทุกคนที่ผ่านไปมากว่า หนึ่งพัน จาน โดยทางร้านได้แจกติดต่อกันเป็นประจำทุกปี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อและแม่ซึ่งเป็นเจ้าของสูตรข้าวหมูแดง ที่ร้านข้าวหมูแดงแม่ปุ๊ซึ่งเป็นร้านขายข้าวหมูแดงสูตรเด็ดเจ้าดัง ตั้งอยู่ริมถนนสาย สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรี ชัยนาท สี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลศรีประจันตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศคึกคักเหมือนมีงานมหกรรม มีชาวบ้านยืนต่อแถวกันยาวเหยียด เพื่อรอรับข้าวหมูแดงรสเด็ด โดยทางร้านได้แจกข้าวหมูแดงให้กับชาวบ้านในพื้นที่และทุกคนที่ผ่านไปมา รวมทั้งโรงเรียนกว่า หนึ่งพัน จาน ซึ่งทางร้านได้แจกติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปีนานถึง หก ปีแล้ว ข้าวหมูแดงที่ร้านจะมีรสชาติความอร่อยแน่นอน โดยเฉพาะน้ำราดหมูแดงซึ่งเป็นสูตรพิเศษ จะทำน้ำพริกเผาเอง เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน ที่ร้านเปิดขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกนานกว่า สี่สิบ ปีมาแล้ว โดยทางร้านจะแจกเช่นนี้ตลอดไปทุกปี เพื่อเป็นการทำบุญรำลึกถึงคุณพ่อและแม่ที่มอบอาชีพให้ เมื่อเห็นชาวบ้านมาต่อแถวกันมากมาย รับประทานกันเยอะก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยให้ชาวบ้านได้กินอิ่มหนำสำราญ
แจกในวันนี้เนื่องในวันที่ทำบุญให้แก่ผู้กำเนิดร้านข้าวหมูแดงแม่ปูนะคะ ไม่มีใครมาจ้างวานแล้วนะคะ ไม่อิ่มต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย